มาต่อนะคะ มาต่อเกี่ยวกับเรื่อง การตรวจไอเสียรถยนต์ ระยะเวลาเท่าใด ที่รถ ต้องไปตรวจไอเสีย ไม่ใช่รถใหม่เครื่องยนต์เบนซิน ไม่มีเครื่องกรองสารพิษ แคตตาไลท์ ทุกๆ 12 เดือน ระยะเวลาเท่าใดที่รถต้องไปตรวจไอเสีย ไม่ใช่ รถใหม่เครื่องยนต์เบนซิน มีเครื่องกรอง สารพิษ แคตตาไลท์ จำไว้ว่า ข้อนี้แตกต่างคือรถมีเครื่องกรองกับไม่มีเครื่องกรอง มันต่างกันที่ว่า ohne ohne คือไม่เราจำคิดตรงนี้เลยว่าถ้าไม่มี ก็คือ1ปี ทุก12เดือนถ้ามี ก็คือ ทุกๆ2ปี เมื่อใดที่คุณต้องเอารถเครื่องยนต์ดีเซล ไปตรวจเช็คไอเสีย ทุกๆ2ปี เพราะฉะนั้นหลักการจำ3ข้อนี้ง่ายคือรถที่ไม่มีเครื่องกรองสารพิษ1ปี
อืม
รถอีก2ประเภทคือ2ปี อนุญาตให้นายจ้างยอมให้คนงานนั่งตรงกระบะรถบรรทุก เพื่อไปส่งของที่ทำงาน ได้มากที่สุด8คน
อืม
รถบรรทุกประเภท B จะพ่วงรถกระบะพ่วงได้1คัน หากไม่กีดขวางรถบัสอนุญาตให้คุณหยุดรถตรงที่หยุดรถบัสได้นานที่สุด3นาที ตรงป้ายรถบัสนะ
จนไปรถบัส
ถ้าเราจอดเราจอดได้แค่3นาที
3 นาทีรีบขึ้นรีบลง
แต่ ไม่ใช่อาจจะจอดให้คนขึ้นลง เพื่อที่จะไปขึ้นโดยสารรถบัสต่อแต่ว่าเราจะได้แค่3นาทีแต่ต้องไม่กีดขวางรถบัสเวลาเขามาหรือไม่มีรถบัสจอดตรงนั้นเราก็สามารถจอดได้แค่3นาที ในวันอาทิตย์และวันหยุดราชการห้ามขับรถในระหว่างเวลา เที่ยงคืนถึง 22 นาฬิกา
ทำไมอ่ะป้ากฎหมายที่นี่ทำไม
กฎหมายของเขาเป็นแบบนี้ค่ะ
โอเค
ต้องไปถาม ทาง Straßenverkehrsamt ทางกรมขนส่งเขาว่าทำไมถึง เป็นแบบนี้ ใครเป็นคนออกกฎหมายมา โอเคนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ข้อเกี่ยวกับตัวเลขเราเอาไว้กันแค่นี้อันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าพวกเราเรียนกันแบบไหน
จ้ะ
หลังจากนั้น ครั้งต่อไปเราก็ จะบอกเกี่ยวกับการเรียนของพวกเราเกี่ยวกับป้ายจราจรต่างๆซึ่งเราก็จะแยกเป็นประเภทแต่ละประเภทว่า ป้ายจราจรมีอะไรบ้าง เกี่ยวกับป้ายระวัง ป้ายห้าม ป้ายบนทางด่วน แล้วป้าย แต่ละป้ายมีคำถามอะไรบ้าง โอเคนะคะ
โอเคค่ะ Tschüss.
บ๊ายบาย Tschüss. Servus.